Multibox Vintage Mobile ขอเสนอ i-mobile สามหนึ่งศูนย์ Music Capsule ย้อนกลับไปในปี สองพันหก มือถือรุ่นนี้เปิดตัวในราคา สี่พันเก้าร้อย บาท i-mobile สามหนึ่งศูนย์ เป็นโทรศัพท์ที่มีขนาดเล็ก ออกแบบมาลักษณะเหมือนแคปซูล พกพาง่าย เน้นการโทรออกรับสายและการฟังเพลงเป็นหลัก เพราะในสมัยนั้น เอ็ม พี สาม เป็นที่นิยมมากๆ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จึงออกแบบมาตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ในยุคนั้น เนื่องจากโทรศัพท์มือถือมีขนาดเล็ก อาจจะมีหลายท่านที่ไม่ชอบในการใช้งาน ว่าเวลากดปุ่มต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะยาก แต่ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักสะสม เนื่องจากดีไซน์ที่แปลกตาไม่เหมือนใคร ระดับความหายากของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ยังถือว่าหาไม่ยาก แต่สิ่งที่หายากคือแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นั่นเอง หากมีสภาพดีๆพร้อมใช้งานก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยต้นๆจนถึงหลักร้อยปลายๆเลยทีเดียว สามารถหาซื้อได้ที่เพจ Facebook Shopee บางช่วงเวลา สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google